ใกล้เข้าสู่ช่วงของวันสารทเดือนสิบของพี่น้องชาวใต้นะครับวันนี้เองทางโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับได้จัดขบวนแห่ไทยชุดไทยสวยงามแห่หมรับจากโรงเรียนไปวัดสืบสานบุญสารทเดือนสิบประเพณีของชาวใต้ครับ นี่เป็นภาพการเคลื่อนขบวนแห่หมรับในโครงการกิจกรรมการเรียนรู้วันสารทเดือนสิบสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นบุญสารทเดือนสิบของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีซึ่งเคลื่อนขบวนจากโรงเรียนไปตามเส้นทางในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับไปยังวัดศรีสว่างวงศ์หรือว่าวัดเกาะเสืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยขบวนแห่เป็นไปด้วยความสนุกสนานน้องๆนักเรียนต่างแต่งกายด้วยชุดไทยทั้งชายและหญิงพร้อมแห่หมรับที่นักเรียนแต่ละห้องเรียนได้รังสรรค์ขึ้นมาด้วยฝีมือของตัวเองในแต่ละห้องของแต่ละระดับชั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีหรับขนาดใหญ่ที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นเพื่อเตรียมถวายวัดร่วมในงานนี้ด้วยซึ่งมีการบรรจุและประดับด้วยสิ่งของอาหารขนมเดือนสิบทั้งขนมพองขนมลาขนมบ้าขนมเจาะหูและขนมเทียนครับ
โดยตลอดเส้นทางของการเคลื่อนขบวนนะคะได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนด้วยความครื้นเครงจากการบรรเลงเพลงของวงโยธวาทิตเพลงของงวงกรองยาวรวมถึงลีลาการรำการเต้นของนักเรียนอย่างสนุกสนานและท้ายขบวนยังมีหุ่นเปรตที่ทำขึ้นโชว์ด้วยนะคะเพื่อให้เข้ากับประเพณีเดือนสิบที่จะมีการจัดชิงเปรตเตือนสติผู้คนให้เกรงกลัวต่อการทำบาปนำขบวนโดยนายเจษกุลเพชรสกุลรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นายณรงค์รัตภูมิพักผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีพร้อมคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนโดยเมื่อขบวนเคลื่อนเข้าสู่วัดศรีสว่างวงหรือวัดเกาะเสือนะคะได้มีการนำรับถวายให้กับวัดพร้อมถวายปัจจัยไทยธรรมกรวดน้ำรับพรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับก่อนที่จะมีการทำบุญในวันรับตายายบุญหนแรกนะคะในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีทำบุญส่งตายายบุญหนหลังในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตามประเพณีของชาวใต้ค่ะ
รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวว่ากิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้สืบสานประเพณีของบรรพบุรุษเป็นอัตลักษณ์ที่สืบทอดมาอย่างยาวนานของพี่น้องชาวใต้ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับโดยเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดจัดขึ้นให้เด็กๆเหล่านี้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วโดยเด็กๆต่างตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมลักษณะนี้ทุกคนต่างตั้งใจในการประดิษฐ์รังสรรค์หรับขึ้นมาอย่างสวยงามตามประเพณีพร้อมตื่นเช้ามาแต่งกายด้วยชุดไทยแบบจัดเต็มครับ
ในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่ ก็ได้ให้ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโดยผ่านสำนักการศึกษานะครับก็ได้รณรงค์ให้ เด็กนักเรียนได้มีจิตสำนึกนะครับใน ในต้นตระกูลของตนเองนะครับเพื่อให้ได้กลับมาใน พื้นถิ่นของตัวเองแล้วก็ได้มาพบปะกับญาติพี่น้องแล้วก็ได้มาคารวะได้มากราบนะครับบรรพบุรุษของตัวเองครับ จะมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็เราก็จะจัดหมับจับที่เขาเรียกที่ชิงเปรตนะครับที่ชิงเปรตนะครับขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี นักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลรวมทั้งชุมชนมาร่วมกันครับ